นนกุลโชว์หุ่นแซ่บพบคนหวงหนึ่งอัตรา ชาวเน็ตลั่น อิจฉาแม่แอฟสุดๆ ลงแค่รูปเดียวแต่ทำไอจีเดือดเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ก็แหมเล่นลงรูปถอดเสื้อโชว์ซิกแพคลบภาพหนุ่มตี๋หล่อละมุนไปเลยทีเดียว ทั้งนี้เจ้าตัวยังเขียนแคปชั่นอีกว่า ในที่สุดก็เริ่มหวนคืนทีละนิด อุ๊ย นี่ยังบอกว่าเริ่มหวนคืนทีละนิด แล้วถ้ามาเต็มล่ะจะฟิตขนาดไหนนี่ แต่ที่แน่ๆ มีคนหวงแล้ว เพราะว่าหวานใจอย่างแอฟทักษอรเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิมองบน งานนี้ชาวเน็ตเลยเข้าไปคอมเมนต์แซวแม่แอฟกันใหญ่เลยค่ะ อาทิเช่น คนที่ซิกแพคแน่นขนาดนี้เป็นของคุณนะ แม่แอฟไม่กดไลค์ด้วยนะคะ พร้อมกับไม้เรียวในมือ มีคนหึงค่ะ แม่ไม่ปลื้ม หวงแหละดูออก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ